สวัสดีครับผม Bosswin ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะสอนวิธีการสร้างร้านค้านะครับบน Facebook Fanpage นะครับซึ่ง ในคลิปนี้นะครับผมจะสอนวิธีการสร้างบน อุปกรณ์มือถือนะครับที่เราสามารถทำได้เลย ให้เราทำการนะครับล็อกอินนะครับ Facebook เข้าผ่าน Google Chrome นะครับแอป Google Chrome นะครับ จากนั้นนะฮะวิธีการล็อกอินนะครับมันจะมีอยู่หลายแบบซึ่งในเครื่องของเรานะฮะจะมีแอปพลิเคชัน Facebook อยู่แล้วส่วนใหญ่มันก็จะวิ่งไปที่แอปนะฮะ เพราะฉะนั้นวิธีการล็อกอินจะต้องมีนะครับเทคนิคในการล็อกอินนะครับ อันดับแรกนะครับให้เรานะครับมาที่ตรงนี้นะฮะ มาที่ตรงนี้ครับด้านบนนะฮะ ให้กดมาที่ จุดสามจุดนะครับด้านบนแล้วก็มาที่เว็บไซต์นะครับ เวอร์ชันเดสก์ท็อปให้เราติ๊กตรงนี้นะครับติ๊กเครื่องหมายถูกใส่ตรงนี้นะครับก่อนอันดับแรกครับ จากนั้นเราล็อกอินนะครับ ล็อกอินปกติครับนะฮะแล้วให้เรามาแก้ลิงก์นะครับลิงก์เว็บไซต์นะครับโดยปกติแล้วนะฮะ ลิงก์เว็บไซต์นะครับ ลิงก์เว็บไซต์จะเป็นแบบนี้นะฮะ ลิงก์เว็บไซต์ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็น ตัว เอ็ม อี นะครับตัว เอ็ม อี เอ็ม อี ก็คือ Mobile นะครับให้เราแก้เป็น ดับเบิลยู อี บี นะครับ ดับเบิลยู อี บี ก็คือเว็บไซต์นะครับจากนั้นก็กดนะครับ เข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยครับก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ในเวอร์ชันที่เป็น Desktop นะครับหรือว่า Windows บน Windows พี ซี นะฮะ โอเคครับเท่านี้เราก็จะได้หน้าตานะครับเว็บไซต์แบบนี้แล้วที่ล็อกอินเข้ามาจากนั้นเราก็มาที่ แฟนเพจของเราได้เลยนะครับ แล้วทีนี้นะครับ หน้าจออาจจะเล็กนิดนึงนะครับแต่เราสามารถขยายให้ใหญ่ได้นะครับแล้วก็เลื่อนดูได้นะฮะตรงนี้ครับ การเปิดร้านค้าบน Facebook Fanpage นะครับให้เรามาที่ตรงนี้นะ Facebook มีการอัปเดตนะครับฟังก์ชันใหม่นะฮะ ให้กดคำว่าเพิ่มเติมครับ ให้กดคำว่าเพิ่มเติมนะฮะ เพิ่มเติมตรงนี้ครับ แล้วเราก็จะเห็นว่านะครับจะมี ร้านค้าอยู่ตรงนี้นะครับจะมีร้านค้าอยู่ตรงนี้แต่ถ้าหาก อของใครนะครับไม่มีร้านค้าตรงนี้ให้มาทำการตั้งค่าก่อนนะครับให้ทำการเปิดก่อน ให้เรามาที่ตั้งค่า Facebook ครับอ่าไม่ใช่นะให้เรามาที่ตั้งค่านะครับในในแฟนเพจนะครับกดเข้ามาที่ตั้งค่าครับ จากนั้นนะครับให้เรามาที่ตรงนี้ ตรงคำว่า template นะครับ and tab นะฮะกดเข้าไปครับ อ่าแล้วทีนี้ให้เรามาดูตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่า จะมี ข้อความขึ้นนะครับมีหน้าหลักบริการนะครับรีวิวร้านค้าซึ่งโดยปกติแล้วนะครับถ้าของใครไม่มีมันจะเป็นแบบนี้นะมันจะปิดอยู่นะฮะให้เราเปิดนะครับเปิดแบบนี้มันก็จะโชว์นะครับตรงเพิ่มเติมนะนะฮะอยากให้มันเพิ่มอะไรครับก็กดเข้าไปครับปุ๊บอ่ากดเพิ่มปุ๊บอ่าประมาณนี้นะครับให้มันโชว์หมดเลย จากนั้นเราก็กลับมาที่หน้าหลักนะครับ หน้าหลักของเพจนะฮะ กด back กลับมานะครับ โอเคนะครับ กด back กลับมาแล้วนะฮะ กด back กลับอีกครั้งนึง จากนั้นเรามาดูที่ตรงนี้นะครับ ดูเพิ่มเติมนะฮะ ดูที่เมนูเพิ่มเติมครับ แล้วก็มาที่ร้านค้าครับ พอมาที่ร้านค้าปุ๊บนะครับ เราก็จะเจอแบบนี้นะฮะ เจอคำสั่งแบบนี้ครับ ให้เรานะครับ กดเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับปุ๊บนะครับ เพื่อ ยอมรับนะครับในข้อกำหนดและนโยบายการค้านะครับ จากนั้นเรากดดำเนินต่อครับ จุดดำเนินต่อ พอตรงนี้ครับเลือกวิธีชำระให้เราเลือกเป็นนะครับ ส่งข้อความเพิ่มเติมนะฮะสั่งซื้อกดตรงนี้ครับ แล้วก็ดำเนินการต่อ นะฮะ ดำเนินการต่อแล้วก็สกุลเงินก็เป็นเงินบาทนะครับ แล้วก็กดบันทึกครับ นะฮะโอเคนะครับ เรียบร้อยครับ นี่คือนะครับการเปิดร้านค้าเรียบร้อยแล้วครับ เราสามารถเปิดร้านค้าเรียบร้อย จากนั้นเราก็ทำการนะครับ เพิ่มสินค้านะครับเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะฮะเพิ่มสินค้าเข้าไปได้เลยนะเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการเพิ่มนะครับ สินค้าเข้าไปนะฮะ ซึ่ง ให้กดตรงนี้นะฮะกดคำว่าเพิ่ม สินค้าอ่า จากนั้นเขาจะขึ้นมาแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะทำให้หน้าจอใหญ่ให้เห็นชัดเจนนะฮะ จากนั้นให้เราเลือกตรงนี้ครับ คือเพิ่มรูปสินค้าเราเข้าไปฮะกดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกไฟล์เลือกรูปที่อยู่ในเครื่องเรานะครับ เลือกไฟล์เลือกรูปที่อยู่ในเครื่องเรานะฮะ ผมก็จะเลือกอันนี้ครับ แล้วก็เสร็จ รอระบบอัปโหลดนิดนึงนะฮะโอเคครับ ใช้รูปนี้นะฮะ จากนั้นนะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับเราก็นะฮะพิมพ์ชื่อเข้าไปครับ คอร์สเรียนออนไลน์มืออาชีพนะฮะโอเคครับ จากนั้นเราจะมี สินค้านี้มีกำหนดนะสินค้านี้กำลังลดราคาครับแตะครับ คือเราจะใส่ราคาเต็มนะครับ กับใส่ราคา ราคาเต็มนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวนะ ราคาเต็มตรงนี้ผมจะใส่ไปที่ เก้าสิบเก้า ครับ ราคาลดนะครับ ผมจะใส่ไปที่ เก้าสิบสอง ตัวครับ เก้าสิบเก้า นะฮะโอเคครับ จากนั้นคำอธิบายนะครับคำอธิบายนะฮะ เดี๋ยวเราไปเอาคำอธิบายมา โอเคนะครับ เดี๋ยวไปที่ไลน์ก่อน ไปที่ไลน์แล้วไป Copy เอาคำอธิบายมาก่อนนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอ่อผมส่งไว้ไหน อ่า ตรงนี้ครับ เดี๋ยวแคป อ่า copy เอาตรงนี้นะครับ จากนั้นไปที่ คำอธิบายเช่นเคยครับ แต่คำอธิบายนะฮะ วางครับ วางเสร็จนะฮะโอเคเรียบร้อย เดี๋ยวผมอาจจะลบข้อความนี้ออกนิดนึงนะ เพราะว่า call to action นะครับ ไม่ใช่ช่องทางนี้ละ เปลี่ยนใหม่แล้วครับ อ่า ประมาณนี้ฮะ อ่ะ ไม่เป็นไร เอาตรงนี้ออกเลย รับจำนวนจำกัดสามคน เท่าท่านนะฮะ อ่า นั้นนะครับ อ่ะ ประมาณนี้เสร็จแล้วครับ จากนั้นเรามาดูรายละเอียดครับนะฮะ สินค้ามีในสต็อกนะครับ โพสต์เป็นสาธารณะนะครับ อ่า แสดงผลสาธารณะ โอเคครับ จากนั้น จากนั้นนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถใส่รูปเพิ่มเติมได้นะครับ ใส่วิดีโอก็ได้นะฮะ แต่ทีนี้ผมจะไม่ใส่นะ พอแล้วครับ เพราะว่ามันเป็นคอร์สออนไลน์ไง เพิ่มสินค้าครับ เพิ่มสินค้านะครับ โอเค เห็นไหมครับ เราก็จะได้สินค้าเพิ่มขึ้นตรงมา มาตรงนี้แล้วนะฮะ เราก็จะได้สินค้าเพิ่มขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับ แล้วทีเนี้ยวิธีการแท็กสินค้าในโพสต์โฆษณาของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะสอนในคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะถ้าชอบก็อย่าลืมฮะกดแชร์กดไลค์นะครับ เพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เพื่อแบ่งปันให้กับทุกคนได้เรียนรู้เทคนิคการทำการตลาดออนไลน์ครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ